สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้คูเปอร์อยู่ที่ไหนครับ
สวัสดี อยู่ที่
อยู่ที่
ตึก
Toscana เขาใหญ่
คอ คณะ
Toscana เขาใหญ่
อยากไปดีไปอุโมงค์อ่ะ
ไปอุโมงค์
นี่อุโมงค์
อ่าป่ะคูเปอร์อยากไปอุโมงค์ดอกไม้
คูเปอร์ตรงนี้มันมีเป็นหอเอนปิซ่าจำลองไป
เออทำไมเขาเหมือนวงกลมวงกลมอ่ะ เขาเหมือนวงกลม
อะไรครับ
เขาเหมือนวงกลม เราต้องยืนตรงนี้
โอ้ดูปลาไหม
อยากไปให้อาหารปลา
อ๋อจากให้อาหารปลา มีปลาด้วยครับเนี่ย
อาหารปลาอยู่ไหน
ไม่มีอาหารปลาขาย
มองดูซิมีปลาไหม
มีครับ
มีที่ปลาครับ
อืม มีปลาคาร์ฟ
ไหนอ๋อมีปลาด้วย
เป็นแป๊บเลย
เห็นเงาเงาลางๆอ่ะ อ๋อมีปลาคาร์ฟใช่นะ
คูเปอร์บอกมีปลาคาร์ฟด้วย
ดอกไม้สวยมากเลยอ่ะปะเราไปลอดซุ้ม
ป่ะเดินชมก่อนครับ
หมดเรื่องอ่ะ
โอ้คูเปอร์อยากเล่นน้ำไหมครับ
ไม่เล่น เราไม่มีชุด
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวแป๊บเดียวก็แห้ง เราเจอโต๊ะว่างแล้วจะไปหาอะไรกินพิซซ่าเหรอ
มีพิซซ่า มีสปาเกตตี้ค่ะ หมูไก่เนื้อค่ะ บาร์บีคิวขายเป็นชุดเหรอคะ ขายเป็นไม้ค่ะ
ไม้ละหนึ่งร้อย
ราคาต่อหนึ่งไม้ หมูไก่หนึ่งร้อยค่ะ
แม่เอาแม่ใส่กระเป๋าหน่อย
ครับ พอแล้วพอแล้ว โอเค
จริงนะ
ว้าว
อืม
อร่อยไหม
อร่อยไหมครับ
อร่อยมาก
โอ้อร่อยมากพ่อกินมั้งสิ
อร่อยไหม
มองในนี้เลย
พ่อเอาชิ้นใหญ่ได้ไหม
เอาชิ้นเล็ก บ้าชิ้นเล็ก
พ่อเอาชิ้นเล็กอืมพ่อเอาชิ้นเล็กก็ได้ ของพ่อไม่ได้เปิดไมค์ แต่เข้าเสียงของแม่เลย
อืม
พ่อเอาชิ้นเล็ก
เอาชิม
อร่อย
โอ้โอ้คูเปอร์อ้าวอ๋อคูเปอร์ มันร้อนเลย อืม รอพิซซ่าประมาณ สิบห้านาที
ว้าครึ่งชั่วโมง โอเค กินอิ่มเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วครับ โอเค คลิปนี้ แค่นี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย ผมว่า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย จำไปดูคอมดีกว่า